สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่GearSnap ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถยนต์ใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และรีวิวแบบละเอียดเข้าใจง่ายที่สุด วันนี้เรามาพบกับรถซีดานยอดนิยมที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเจเนอเรชันและรุ่นที่เราจะพาทุกคนไปชมในวันนี้ก็คือ Honda City ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอก ภายในและเทคโนโลยีเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Honda City 2026 มาในแนวทางการออกแบบที่เรียกว่า Advanced Simplicity ซึ่งเน้นความเรียบหรูผสานเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวแต่ก็ยังคงความสุภาพแบบรถผู้บริหารขนาดเล็กอย่างลงตัว กระจังหน้าถูกปรับให้เป็นแนว Flying Wing แบบใหม่โครเมียมสีเข้มตัดกับพื้นดำเงา มีมิติและดุดันมากยิ่งขึ้นพร้อมกับชุดไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์แบบใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนมากขึ้นในเวลากลางคืน และยังดูมีความเป็นรถยุโรปมากกว่าเดิม ด้านล่างมีไฟตัดหมอกแบบ LED ฝังอยู่ในกรอบดีไซน์ใหม่ที่ทำให้กันชนหน้าดูสปอร์ตมากขึ้น เส้นด้านข้างของรถเน้นความยาวและความพลิ้วไหว ตั้งแต่เสา A-pillar ไล่ไปจนถึงไฟท้ายกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวแบบ LED ในตัวล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่แบบ 2 โทนขนาด 16 และ 17 นิ้ว แล้วแต่รุ่นย่อยเสริมความรู้สึกหรูหราและขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ มาถึงด้านท้ายของรถ Honda ได้ออกแบบไฟท้ายให้เป็นรูปทรง C-shape แบบใหม่ดูล้ำขึ้น และขยายความกว้างของตัวรถในมุมมองด้านหลังอย่างชัดเจน สปอยเลอร์หลังขนาดเล็กติดกับฝากระโปรงให้ความรู้สึกสปอร์ตอย่างมีระดับ ด้านท้ายมีไฟเบรกดวงที่ 3 และแถบโครเมียมพาดผ่านเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองฝั่งอย่างลงตัว เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร ต้องบอกเลยว่าคำว่า รถเก๋งเล็ก นั้นแทบจะไม่มีความหมายแล้วเพราะภายในของ Honda City 2026 ได้รับการปรับปรุงให้รู้สึกหรูหราและกว้างขวางมากขึ้น ตั้งแต่การใช้วัสดุตกแต่งแบบ soft touch บริเวณแผงคอนโซลพวงมาลัยหุ้มหนังแบบใหม่พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด 7 นิ้วให้ข้อมูลทุกอย่างแบบเรียลไทม์ทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางระดับน้ำมันและโหมดการขับขี่ ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วพร้อมระบบ Honda Connect รุ่นใหม่ล่าสุดที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงผ่าน AI แค่พูดว่า โอเค Honda ก็สามารถสั่งเปิดแอร์ เปิดเพลง หรือบอกเส้นทางได้แล้ว เบาะนั่งตอนหน้าออกแบบใหม่ให้รับสรีระได้ดีขึ้น นั่งสบายแม้ขับนานหลายชั่วโมงเบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระและยังมีที่พักแขนตรงกลางพร้อมช่องเสียบ USB-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในเบาะหลัง เพิ่มความสะดวกให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง เรื่องของเครื่องยนต์ Honda City 2026 มีให้เลือกทั้งแบบเบนซินเทอร์โบ และระบบไฮบริดโดยเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังประมาณ 122 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 173 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่จูนใหม่ให้ตอบสนองเร็วขึ้นในทุกช่วงความเร็ว ส่วนในรุ่นไฮบริดหรือ E HEV จะมาพร้อมระบบมอเตอร์ไฟฟ้าแบบคู่ ประสานกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรให้พลังรวมประมาณ 109 แรงม้า แต่แรงบิดถึง 253 นิวตันเมตร ซึ่งให้การเร่งที่เร็วกว่าในรอบต่ำ ประหยัดน้ำมันมากกว่า 27 กิโลเมตรต่อลิตร และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นด้วย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam พร้อมโช้คอัพที่ตอบสนองดีขึ้นรองรับทุกสภาพถนนให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจเมื่อเข้าโค้ง ด้านระบบความปลอดภัย Honda Sensing ยังคงเป็นชุดเทคโนโลยีที่ไม่ธรรมดา เพราะคราวนี้ใส่มาให้ในรุ่นกลางขึ้นไปอย่างครบครัน ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ACC ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ CMBS ระบบเตือนรถออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัย LKAS ระบบไฟสูงอัตโนมัติ และระบบเตือนจุดอับสายตารวมถึงระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ช่วยให้ทุกการขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น Honda City 2026 ยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอีก ไม่ว่าจะเป็นระบบ Smart Entry เปิดรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจ ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบแอร์อัตโนมัติ Dual Zone และช่องแอร์หลังที่เคยมีเฉพาะในรถใหญ่แต่ตอนนี้มีให้เห็นในรถ B-Segment คันนี้แล้ว ด้านการประหยัดน้ำมัน Honda เคลมว่าสามารถวิ่งได้เฉลี่ยประมาณ 23-27 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วแต่รุ่นและโหมดการขับขี่ เรียกได้ว่าทั้งแรงและประหยัดในคันเดียว ตอบโจทย์ทั้งคนที่ใช้รถในเมือง และผู้ที่เดินทางไกลเป็นประจำ สำหรับราคาจำหน่ายแม้จะยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการในบางประเทศ แต่คาดว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 629,000 บาทในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดา และอาจไปแตะระดับ 849,000 บาทในรุ่นท็อปแบบไฮบริดพร้อม Honda Sensing เต็มระบบ จบกันไปแล้วครับกับการรีวิวแบบเจาะลึก Honda City 2026 รุ่นใหม่ที่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนหน้าตา แต่คือการยกระดับความคุ้มค่าของรถเก๋งเล็กให้ใกล้เคียงกับรถระดับกลางมากขึ้นอย่างแท้จริง หากคุณชอบรถคันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง GearSnap ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่เราจะพาคุณไปพบกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใครที่นี่ สวัสดีครับ